ตอนนี้ขอพูดถึงตอนที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีถ้าสงครามโลกเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายคิดเอาหรือยัง ว่าสงครามโลกเกิดขึ้น แล้วก็มันไม่ได้เกิดกับประเทศไทยโดยตรง มันเกิดภายนอกประเทศนอกเขตของไทย เป็นว่าลูกปืนก็ไม่มาถึงประเทศไทย เครื่องบินก็ไม่มาถึงประเทศไทย แต่ต้องระวังจรวด แต่เรื่องจรวดที่ต้องระวังกันหน่อย เพราะจรวดมันมาจากใต้น้ำได้ยิงได้ ทางไกลได้ ถ้ามันจะเกิดขึ้นบ้างก็เป็นขนาดย่อมๆเพราะว่าตามจุดต่างๆเป็นจุดเล็กๆอาจจะโผล่ขึ้นจุดนี้บ้างจุดนั้นบ้างเป็นการทำให้รวนกำลังของทหารรวน ถ้าจะตั้งกลุ่มเครื่องบางจุดเป็นกลุ่มใหญ่หน่อย ก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจ กรวมความว่าสงครามโลกไม่มีเรื่องหนักใจในเรื่องการตายของเรา เรื่องรังสีของวิทยาศาสตร์และรัศมีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวล ขอยืนยันว่าบุคคลที่นับถือพระพุทธเจ้า จะไม่ตายเพราะรังสีต่างๆ ตามที่บอกมาแล้ว นี่ความร่ำรวยอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง ประการแรกเขาบอกว่าเรื่องน้ำมันจะเป็นเหตุให้รวย เพราะทุกประเทศต้องใช้น้ำมัน นี่ประการหนึ่งนั่นก็คือว่า ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าสงครามโดยตรง แต่ว่าทหารของประเทศบางประเทศ อาจจะต้องยกเข้ามาตั้งในจุดใดจุดหนึ่งของประเทศไทย เวลานั้นเราก็ขายน้ำมันให้เขาเราก็รวย ถ้ามีกองทหารอื่นเข้ามา มันจะดีหรือไม่ดีก็นี่ก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่มีความจำเป็นเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับ ถ้ามีการยอมรับรายได้ต่างๆของประชาชนก็เกิดขึ้น ตอนนี้รัศมีสงครามในเมื่อมันไม่ถึงประเทศไทยเราก็ไม่มีความลำบาก บรรดาท่านที่ทำนาทั้งหลายท่านที่มีนา อย่าเพิ่งขายนาในราคาแพงมากนัก คือขายก็ขายเถอะแต่อย่าขายให้มันหมด ก็มีคนหลายคนมาบอกว่ามีที่20ไร่บ้าง30ไร่บ้าง50ไร่บ้าง100ไร่บ้าง อยากจะขาย ขายได้ไร่ละเป็นล้านนี่ก็เห็นใจเหมือนกัน ความจริงเงินนับล้านนี่เป็นของหายาก ก็เห็นใจเขาอาจจะตั้งตัวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้าไม่ลืมตัว แต่ว่าบางท่านที่ไม่มีโอกาสจะขายนาของท่านได้ นาของท่านอยู่ไกลที่เจริญ อยู่ไกลแม่น้ำไกลถนน ถ้าเขาจะซื้อก็ซื้อราคาถูกท่านก็ไม่อยากจะขายแล้วจะขายราคาแพง ในที่สุดท่านก็ไม่มีโอกาสจะขาย ในเมื่อเวลานี้ไม่มีโอกาสจะขายท่านอาจจะเสียดายว่าที่นาของเราไม่ได้ขายเราไม่รวย แต่ว่าถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆท่านจะดีใจเพราะนาท่านไม่ได้ขาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะข้าวของท่านที่ออกมาราคามันแพง มันจะขายได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแพงกันหมดดูสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายาก ยิ่งเขายิ่งรบกันโอกาสที่เขาจะทำมันก็มีน้อย เขาต้องใช้เวลารบกันมากขึ้น ตอนนี้เราก็ขายได้ดี มาส่วนด้านของอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมก็ดีมากแต่ว่าอุตสาหกรรมก็ต้องระวังโรงงาน โรงงานต่างๆต้องระวังระเบิดภาคพื้นดินไม่ใช่ระเบิดจากอากาศ ระเบิดภาคพื้นดินจะอาละวาด ถ้าจะถามว่าจะหาทางป้องกันยังไงนี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร หรือว่าท่านเจ้าของโรงงาน ทางด้านพุทธศาสนาก็มีบอกไม่ได้ จะบอกได้ยังไงว่าเรานับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันหรือเปล่า ถ้านับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันก็เอาของที่ท่านให้